เบอร์ ได้เวลาโดของค่ะ ไปเลยโอเลี้ยง <laughs> ทาสแมวถูกใจสิ่งนี้ Little Kitty Big City น้องเหมียวในเมืองใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ onomil ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม น้องแมวกัน เป็นตัว demo นะคะ จะมาลองเล่นดูก่อนว่าสนุกไหม ป่าเราไปเริ่มกันเลย โอ้ ภาพสวยเลยนะคะ น้องแมวของเรากำลังนอนอาบแดดอยู่ริมหน้าต่าง ได้ยินเสียงคลืดในลำคอด้วยไปขี้เกียจซะหน่อยสิอ๋อ อะเดะ อ่ะ กำลังจะล่วงแล้ว โอ้ย อะมีอีกามาช่วยไว้ แล้วก็ถูกโยนไปอีกที่นึง มาตกอยู่ตรงหน้าต่าง ของอีกบ้านนึง เขายังชั่วเจอหมาตกใจมาก ถังขยะช่วยชีวิต โอ้แล้วทีนี้เราจะกลับบ้านกันยังไงล่ะเนี่ย ต้องออกมาจากถังขยะให้ได้ก่อน เหมียว อยู่ที่ไหนกันนะ กลับบ้านให้ได้ อ๋อ นี่คือ quest ที่เราจะทำนะคะ ก็คือกลับบ้าน น้องแมวของเราชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เรียกน้องอะไรดี น้องสีดำ ชื่ออะไรเดีย โอเลี้ยงไหม อ่ะ โอเลี้ยง โอเลี้ยงนี่สีดำไหมวะได้แหละ น้องโอเลี้ยงกำลังจะหาที่อยู่กลับบ้าน พวกพี่ๆช่วยโอเลี้ยงด้วยนะคะ ตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้อันนะคะไว้ก่อน แล้วต้องไปทางไหนแล้วแค่เนี่ย ทางนี้แล้วกัน โอเลี้ยงว่ามันน่าจะใช่ โอ้นี่เราก็ กดเดินซ้ายเดินขวาได้นะคะ โอ้มีอีกา เออ บ้านหลังนี้เข้าไปได้ค่ะ เดี๋ยวโอเลี้ยงจะลองเข้าไปดูข้างใน เอ้ย เราเล่นบอลได้ด้วยเหรอ <laughs> ทำอะไรสมเป็นแมวอะค่ะ โอ้หยิบได้ด้วยเหรอ โอเลี้ยงได้มาหนึ่งชิ้นแล้วค่ะ เอาเข้าไปในบ้านเลย กระโดด นี่ <laughs> ทำอะไรสมเป็นแงวจริงๆเลยนะแค่เนี้ยเปิดประตูได้ปะ เปิดประตูไม่ได้นะ น่าจะได้แค่นี้หรือเปล่า เอ้ยหยิบได้ไหมหยิบรองเท้า สนุกละ โอเลี้ยงขอยืมรองเท้ากลับบ้านหน่อยนะคะพี่ๆ เราเอารองเท้ามาวางข้างนอก กระโดดได้ไหม <laughs> ถ้ากระโดดแบบอุ๊ยโอ้น้องสามารถกดชิ่งชิ่งกระโดดได้ด้วยเหรอ โดดได้ไหม อ๋อ เราสามารถกดชาร์จเพื่อเลือกบริเวณที่เราจะกระโดดให้น้องได้นะ ไม่ถึงมันสูงเกินไปอะค่ะพี่โอเลี้ยงโดดไม่ถึงอะ ไม่เป็นไรนะโอเลี้ยง ทางนี้มันอาจจะไม่ใช่ทางของเรา อุ๊ยมันมีน้ำอะ อ๋ออีกาอยู่ตรงนู้น เราต้องกระโดดข้ามน้ำไป ทำไมกระโดดอยู่ที่เดิม โอเลี้ยงเอาไหมโอเลี้ยง ได้ค่ะพี่หนูจะพยายามค่ะ ได้ไหมคะ ทำไมน้องอ๋อนี่ต้องเลื่อนเลื่อนโอ้ถ้าโดดปุ๊บตกน้ำเลยเนี่ยลองไหม เราจะแกล้งโอเลี้ยงไหม อยากค่ะพี่ <laughs> นิดนึงนิดนึง โอ้ย พี่ทำอะไรคะเนี่ยโอเลี้ยงตกลงไปในน้ำเลย เราต้องขึ้นไปบนอันนี้นะน่าจะรอด ทำไมโอเลี้ยงโดดได้แค่นี้เองวะ นี่ได้ไหม ทำยังไงเราจะขึ้นไปบนกำแพงได้อะ โอเลี้ยงว่ามันไม่ใช่ตรงนี้อะพี่มันทำอะไรก็ไม่ได้ เอ้ยถ้างั้นเรากลับไปดูกันในบ้านไหมโอเลี้ยง ไป มันอาจจะมีอะไรให้เรา ออกมาทางนี้ก็ได้นะ อ้าวเหมือนเขาบอกให้เราจัมป์ อ่ะโอเลี้ยงกระโดด นั่นแหละอ๋อทำรูปล่วงไปหนึ่งดอก อ๋อก็ไอ้ที่ควันควันก็คือ การบอกใบ้เราให้มาทางนี้นี่เองนะมัวไปอยู่กับตรงท่อน้ำ <laughs> แสดงความอัจฉริยะโดยที่ไม่จำเป็นอีกอะ ก็คือต้องมาทางนี้นี่เอง เล่นเพลงซะหน่อยนี่สรุปต้องมาทางนี้ เป็นแมวจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมโอเลี้ยงใช่ค่ะพี่หนูจะเดินแคทวอล์ก มันเกะกะค่ะพี่นี่แน่ อันนี้แน่ ท่านแงวถูกใจสิ่งนี้เงี้ยเนี่ย เอ้ย ของเล่นโอเลี้ยงเองค่ะพี่ แล้วเราก็ต้องโดดไปทางนู้นใช่ไหม เรา landing ดีนะโอเลี้ยง เราต้องทำได้ ถ้ามีผ้าก็คือปีนได้ นี่โอเลี้ยงมาแล้วค่ะพี่กา โอ้โห รอตั้งนาน อ้าว นี่มันเจ้าแมวที่บินได้ ตัวนั้นไม่ใช่เหรอ ไอ้ที่ฉันไปช่วยมันอะพูดถึงหนูเหรอคะ ก็แหมฉันไม่เห็นจะมีแมวตัวอื่นที่โจมตีอีกาตรงอากาศเลยอะนะ นั่นคุณเองเหรอคะ หนูขอโทษ มันเป็นอุบัติเหตุนะคะพี่อีกา อุบัติเหตุงั้นเหรอ ดูเหมือนเธอจะต้องเรียนรู้ในการบินให้มากขึ้นกว่านี้นะ แต่หนูบินไม่ได้นะคะพี่ เธอทำไม่ได้หรอถ้ายังมีความคิดอย่างนี้อยู่นะ มาสิตามมากระพือปีกอย่างฉันมาเลย ได้เหรอ ได้เหรอคะพี่ เอาละ <laughs> ตามอีกาไป ได้ quest มาใหม่อีก2 quest นะ หมันเขี้ยว อุ๊ย มีคนอยู่ตรงนั้น ไม่เป็นไรใช่ไหม ฮึบ เขาเหมือนยืนทำอะไรคอตกอยู่ เราจะต้องโดดไปทางนี้หรือเปล่า ปีนปีน อุ้ยตก อุ้ยบิน เอ้ยไม่ใช่ เล่นลูกบอลซะหน่อยสิ เราคุยกับคนได้ไหม Become an artist นะ quest ได้เวลาแสดงความเป็นอัจฉริยะน้องโอเลี้ยง โอเลี้ยงจะแสดงฝีมือการวาดภาพเองค่ะพี่ <laughs> โดนมาก อ้าวโหสุดยอด
Hmm.
แล้วเราก็นี่แสดงความเป็นอัจฉริยะ
Hmm.
สีแดง สีแดง สีแดง
Hmm.
นี่ สีแดงเท่าหน่อย
Hmm.
ว้าว ทีนี้สีขาวด้วยสีขาว คนบอกว่า เอ้ย นี่มันอัจฉริยะ เดี๋ยวเอาสีขาวมา อุ้ย มันไม่ได้ มันโดนสีแดง นี่ Become an artist นี่ เธอเองก็เป็นได้นะ จิตรกรน่ะ โอเค เราแสดงความเป็นอัจฉริยะเรียบร้อยแล้ว เราต้องไปต่อคน เอา เราปีนต้นไม้ได้ปะ เป็นแงวต้องปีนต้นไม้ได้สิ ก็แย่ละ หาทางไปต่อ อ๋อ ดึงอันนี้ได้เหรอ อ๋อ เราจะขึ้นหรือว่าเราจะลอดก็ได้นะ มันขวางทางโอเลี้ยงค่ะพี่ <laughs> ได้ความสำเร็จ แล้วพี่กาเขาอยู่ไหนคะเนี่ย เราต้องสร้างความเดือดร้อนให้เขาด้วยนะ มันเกะกะทางเดินแคทวอล์กค่ะ ดูเหมือนเราจะต้องไปทางนี้นะ หมั่นเคี้ยว ทางที่ดีคือทางอ้อมวิน้องเป็ด น่ารัก อี คาบแมวซะหน่อยไม่ใช่คาบเป็ดซะหน่อยสิเอ้ยรอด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 ได้ไหม <laughs> ถ้ารอดแบบแมวจัดนี่เราคาบน้องเป็ดไปด้วย พี่กาอยู่ไหนคะอยู่นี่ โอเลี้ยงมาแล้วค่ะอุ้ยตกใจหมา หมาหน้าตาน่ากลัว เฮ้ยเงียบๆหน่อย จริงเลยนะไอหมาพวกนี้มันนึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของถนนหรือไง โอ้มาจนได้สิ ทำไมนานนั่นล่ะ ลืมวิธีกระพือปีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ก็หนูไม่มีปีกค่ะพี่ อะไรนะได้งั้นจะบินได้ยังไงอะ ก็บอกว่าไม่ได้บินไงคะตอนนั้นหนูว่าล่วงลงมาจากหน้าต่าง แล้วหนูก็ล่วงลงมาอยู่ตรงเนี้ย อ๋อถ้าบินไม่ได้เราจะกลับไปยังไงอะ มันสูงนะ แบบว่า ถ้าอย่างนั้น ทำแบบเจ้าพวกนั้นไหมล่ะไอ้พวกที่ไม่มีปีกแต่ใช้วิธีการพลังและกรงเล็บอะ พี่หมายถึงปีนเขาเหรอคะก็นั่นแหละหนูไม่รู้ว่าหนูจะมีพลังมากพอที่จะปีนขึ้นไปได้ไหมอะคะแถมตอนนี้ก็หิวแล้วด้วย มีอีกาใจดีที่พอจะมีปลาให้อะนะ จริงเหรอคะ ฉันสามารถหาปลาสุดแสนอร่อยให้เธอได้หนึ่งตัวแล้วฉันก็จะขอรับชินนี่คืออะไรน่าจะเป็นพวกของบ๊อบบ๊อบแบมแบม ที่พวกอีกาชอบนะอะไรคือชินนี่ล่ะคะนี่ไม่รู้ว่าชินนี่คืออะไรเหรอมันมีค่าหรือเปล่าคะมีค่าอย่างนั้นเหรอมันประเมินค่าไม่ได้เลยต่างหากเหรอ <laughs> มีการต่อรอง หนูขอปลา 25 ตัวแลกกับ 25 วับวับเว็บได้ไหมคะ ก็บอกว่ามันเป็นของประเมินค่าไม่ได้ยังไงล่ะ อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ควรจะมาอยู่ตามเมืองแบบนี้ มันจะทำให้ทุกคนน่ะบาดเจ็บได้ เพราะงั้นช่วยไปหา 25 บุบวับมาให้หน่อยนะ ถ้าหามาได้อะเราก็จะเป็นฮีโร่เลยนะ กับการปกป้องทุกคนน่ะ แล้วหนูจะได้ปลาเหรอคะ แน่นอน ก็ได้ หามาให้ได้นะ วุบวับ 25 ชิ้นน่ะ วุบวับ 25 ชิ้น คือเราต้องทยอยมาส่งของให้เขาใช่ไหม ฮะ นั่นไง วุบวับ หยิบ ได้แล้วหนึ่งอย่าง น่าจะอยู่แถวนี้แหละวุบวับ อยู่บนรถ <laughs> ทำไมแมวตัวเท่ารถเลยอะ ได้แล้ว โอเค อะอะไรอะ โปเกมอนเหรอเฮ้อ อ้อได้หมวกมาใส่ด้วย โอเลี้ยงใส่เลยลูก ได้ค่ะพี่มันใส่ยังไงอะคะ นี่ไงใส่เลยอุ้ยน่ารัก โอเลี้ยง โอเลี้ยงน่ารักมากลูกขอบคุณค่ะพี่หนูกับหมวกแอปเปิลนี่เข้ากันดีเลยใช่ไหม อ่ะหาวุบวับต่อเลย วุบวับของเรา ของวุบวับมันอยู่ไหนหมด หนูหาอยู่ค่ะพี่ นี่ไงหนูเจอแล้วค่ะพี่ หยิบ ได้มา4 ชิ้นแล้วโอเลี้ยง อ่ะเข้าได้ไหมอุ้ย เหมือนข้างในจะมีของอะไรบางอย่างนะ ซะหน่อยสิ <laughs> เป็นแงวขอเข้ากล่องหน่อยนะคะ น่ารัก มีใครอยากจะรับเลี้ยงโอเลี้ยงไหมคะ โอเลี้ยงน่ารักนะ เสร็จแล้วเราก็โดดออกมา อุ๊ยตกใจหมดเลยค่ะพี่มาจามตรงนี้ ได้เวลาโดของค่ะ ไปเลยโอเลี้ยง <laughs> นี่มันได้เหรอ ขโมยมือถือ โอ๊ยหมาหมาหมา โอ้ยตกใจมากค่ะ หมามันทำค่ะ ไม่ใช่หนู หมาทำค่ะ หมาทำ เอาแล้วเจ๊หายไปเลย เจ๊เขาไม่ตามมาเอามือถือเหรอ มีของวุบวับตรงนั้น โอเลี้ยงเห็นค่ะ ไปเลยโอเลี้ยง นั่นแหละ โอเลี้ยงยิบ ของวุบวับเนี่ยได้แล้ว ตรงนั้นมีนกสีฟ้า ไม่ เราต้องทำตามภารกิจก่อน อ๋อ มีของวุบวับ โอเลี้ยงเห็น มีของวุบวับค่ะ อุ้ย มีโปเกมอน จะขึ้นไปยังไงแล้วเนี่ย ขึ้นตรงนี้ได้ไหม โอเค โอ้มีทางเดินให้โอเลี้ยงด้วยค่ะ หมวก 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 หมวกใช่ไหม <laughs> หมวกเต่าทอง น่ารัก ใส่เลย เนี่ย เฮ้ย โอเลี้ยง แป๊บเดียวได้หมวกมา2อันแล้วนะโอเลี้ยง หนูเล่นหางตัวเองแป๊บค่ะพี่ หางมัน ใส่ไปใส่มา น้อง เต่าทอง ของวิบวับ นี่แน่ แล้วเราสามารถปีนขึ้นไปได้ปะ ได้ 7อย่างแล้วนะ นี่มัน ตัวอะไรแล้วน่ะ เราควรลงไปไหม ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน มาดูกันว่าน้องโอเลี้ยงของเราจะ กลับบ้านได้ไหม วันนี้ก็บ๊ายบาย ถ้าชอบกดซับให้ด้วยนะคะ
onomil แบเลสสไตล์ถอดสมองวันละนิดจิตแจ่มใส